เปลี่ยนมาดูปัญหาบนรถเมล์กันบ้างนะคะ เพราะว่ามีการเปิดเผยผลสำรวจนะคะพบว่ากระเป๋ารถเมล์ที่เป็นผู้หญิงของขสมก.มีปัญหาสุขภาพรุมเร้าอย่างมากนะคะ หลายคนค่ะ ต้องใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปทำงาน และบางคนก็มีอาการเครียดถึงขนาดคิดฆ่าตัวตายด้วยนะคะ ติดตามจากรายงานของคุณ Siriporn Kitprakob ค่ะ
ในช่วงรถติดผู้โดยสารแน่นหลายต่อหลายครั้งเราอาจจะเห็นกระเป๋ารถเมล์หงุดหงิดพูดจาไม่ดีหรืออารมณ์เสียบ้างนะคะ อะไรที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาเป็นเช่นนั้น เราลองไปติดตามคุณภาพชีวิตของพวกเขากันค่ะ
พรทิพย์อุบลแสงหนึ่งในกระเป๋ารถเมล์หญิงหลายพันคน ที่ต้องทำงานต่อเนื่องอย่างน้อยวันละ 8-12 ชั่วโมง นอกจากต้องอดทนกับภาวะอากาศร้อน ผู้โดยสารจำนวนมากแล้ว สภาพรถติดนานๆ ยังทำให้เธอมีอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ต้องใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปทำงานตลอดเวลา
หนูลำบากตรงที่ว่า กั้นฉี่ไม่อยู่อย่างเงี้ย บางทีก็ ปวดขาบ้างหลายๆอย่างเวลาวิ่งเข้าห้องน้ำเราก็ช้าทำอะไรก็ช้าไปหมดอ่ะมันเกรงใจ คนขับเขาด้วยเกรงใจผู้โดยสารด้วยบางทีเราต้องใส่แพมเพิร์ส
พัชรินทร์เสงสืบผลกระเป๋ารถเมล์สาย 145 ปากน้ำหมอชิด เป็นอีกคนที่ต้องทำงานต่อเนื่องอย่างน้อยวันละ 13 ชั่วโมง เธอเปิดใจว่ามีอาการเครียดจากการทำงาน ป่วยเป็นโรคกระเพาะและท่อปัสสาวะอักเสบ จนกระทั่งเคยคิดฆ่าตัวตายมาแล้ว
มันก็ทรมานจนกระทั่งแบบคิด กูนี่ไม่อยากอยู่แล้วฆ่าตัวตายดีกว่าน้ำตาร่วงเลยนะแบบมันน้อยใจทำไมเราต้องเป็นขนาดนี้ ร่วง มันคิดมากไง มันเจ็บมันปวดมากเลย ก็คิดฆ่าตัวตายก็นั่งมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่สนิทกันนะเขาก็พาไปหาโรคจิตเวช กับแม่ หมอเขาก็โอเค มันทรมานนะ คนไม่เคยเป็นท่อปัสสาวะอักเสบก็จะไม่รู้ ทรมานมากเลยอะ
ล่าสุดมีการเปิดเผยผลสำรวจคุณภาพชีวิตพนักงานหญิงขสมก. 761 คน ระหว่าง 1 ธันวาคม 2556 ถึง 31 มกราคม 2557 พบว่าเกือบครึ่งทำงานล่วงเวลาเกินวันละ 2 ชั่วโมง กว่า 94% มีอาการเครียดจากปัญหารถติด 90.9% กล้ามเนื้ออักเสบหรืออ่อนแรง กว่า 80% เป็นโรคกระเพาะ 79% เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะโดย 1 ใน 4 ต้องใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูประหว่างทำงาน แม้จะมีความพยายามเสนอปัญหานี้ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจขสมก.จึงเรียกร้องให้จัดสวัสดิการใส่ใจสุขภาพพนักงาน โดยเฉพาะห้องน้ำตารางงานที่เหมาะสม และเพิ่มกำลังคนให้เพียงพอต่อการให้บริการ Siriporn Kitprakob สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน